พี่น้องเอ่ยนะครับ พอได้น้ำนะครับเมื่อกี้ควาน นะครับพี่สุริยาเขาเอาเอาน้ำให้ พังจามจุลีแล้วก็ช้างแฝดต่างเพศคู่แรกของโลกได้อาบ เมื่ออาบแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อสักครู่นี่วิ่งคึกคักคึกคักคึกคัก โอ้แน่นอนจริงๆ เออพี่น้องในไลฟ์สดก็อาจจะเห็นนะครับเออเดี๋ยวก็ส่งเข้าไปในคลิปให้ให้ได้ดูด้วยเนาะ เออพี่น้องจะได้รู้ว่าวันนี้บรรยากาศในช่วงบ่ายนี่นะครับเออเอาเล่นกันเอาเล่นกันเอา พี่กับน้องเล่นกันแล้วเอา โอ้ ปึ๊บอันนี้อันนี้ผู้พี่อันนี้ผู้พี่ อ่ะ อ่ะ ทำยังไงทีนี้
ได้ก็ได้นะครับ ก็เป็น รู้จักนะครับ ก็ เริ่ม ไลฟ์ให้ดูนะครับ
เอา ทั้งผู้พี่ทั้งผู้น้องพี่น้องเลย นะครับเล่นกันเล่นกันทุกมุม
ดูตลอดนะที่ดูตลอด
โอ้วันนี้ทำไมคึกคักคึกคักน่าดูเลยดูสิ เอาเอาหญิงเล็กเอาพอยังไงลูกเอาเอา เอาหญิงเล็กทำอะไรลูกเอาเอาเอามุดเข้ามามุดเข้ามา มุดเข้ามาลูก อ่ะมามุดเข้ามา เอาชายใหญ่เอา อ่ะมุดเข้ามาลูกอ่ะ ปึ๊บนี่โดนหางซะเลยเอา ป้าบอ่ะ โอ้โห เอาเอา อือ
ไปนะ
เอาเลยพี่น้องทีนี้ นะครับก็มีแขก เอ่อ วี ไอ พี เข้ามาในพื้นที่นะครับเอา ยังไง โอ้โห
ชื่ออะไรอยู่ที่ไหนนะครับ
สุดยอดสุดยอดพี่น้อง นะครับเออได้ยินไหมได้ยินเสียงลุงนนท์ไหม เอาเอาเอา ทำอะไร เอาทำอะไรเอาเจ้าช้างน้อยเอาเจ้าช้างศึกเอา โอ้โห หญิงเล็กก็ คึกคักคึกคักวันนี้คึกคักโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ล้มไปแล้วล้มไปแล้วล้มไปแล้วพี่น้องเอาลุกลุกไหวไหมเอา ลุกอ่าไหวไหวเอาลุกอาจจะทำยังไงเอาเล่นอีกเอาแกล้งล้มอีกอ่าแกล้งล้มไหม
อยู่จังหวัดอยุธยาครับ
เออเอาเอา เออโอ้โห อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นเอายิงเล็กอยู่ฝั่งนู้นเอา เอามาแล้วควานสุริยาเข้ามาแล้วเอาขยับกระสอบให้เอา อึดเอาเป็นยังไงเอาพี่พี่เอา เอางวงแย่หางแล้วเอาพี่พี่เอา เอาเลยพี่พี่เออ นะครับหญิงเล็กบอกพี่พี่เออเอาไปแล้วเอาละ นะครับก็มีคุณออมนะครับเออซึ่งเป็นเจ้าของเพนียดคล้องช้างนะครับก็คือหมู่บ้านเพนียดช้างหลวงครับก็มายืน ดูแลอยู่นะครับโอ้โห เอาเอาเอาไปไหนอีกไปไหนอีก โอ้วันนี้คึกคักคึกคักน่าดูเอา ลองเบิ้งพี่น้องเอา
หน้าจอเลยครับพี่ตุ๊กตา หน้าจอเลยหน้าจอเลย
เอื้อมถึงแล้วนะฮะ
โอ้ มีความสุขเหลือเกิน โอ้พี่น้องประชาชนคนรักช้าง จังเสียเขาก็ดีใจแล้วเนาะ แม่นบ่มานะพูดนะ ดูดูดูควานสุริยาดูสิโอ้คุณน่ะเบิ้งเพิ่น
น้ำผึ้งกับแก้วฟ้า
เออ
ลูกชื่อแก้วฟ้า
กับควานสุริยาก็เก็บภาพเก็บภาพให้กับพี่น้อง เอ่อ เอฟ ซี ของเพนียดคล้องช้าง เอา เอ่อผู้พี่ผู้พี่นี่ดันออกอย่างเดียวผู้พี่นี่
เออผู้พี่ดันออกอย่างเดียวเลย
โอ้ย
คุณน้องดูดนมได้แล้ว
มามาพี่มาพี่มาพี่
แก้วฟ้าดูดนมเออเออ หญิงเล็กดูดนมเองได้แล้วเข้าเต้าเองได้แล้ว
โอ้เขาเต้าเองแล้ว ไม่ต้องแล้วอย่างนี้สบายแล้ว ชมกันสดๆเห็นกันจะๆพี่น้องระหว่างพี่กับน้อง
เข้าเต้าเองได้แล้ว
เออตัวน้อยเขาเรียกอะไร
หญิงเล็ก
หญิงเล็กกับชายใหญ่
ชายใหญ่
โอ้
โอ้ดูดจุ๊บๆเลยฮะ จุ๊บๆเลย
เสียงดังจุบๆเลยเนาะ
อืมเป็นแต่แซ่บเนาะ
โอ้ยเป็นแต่แซ่บแล้วคันเสียงแบบนี้เนาะ
ลุ่งน้นจนอยากดูดน้ำแล้วตอน
ว้ายน้ำลายไหลพุ่นแล้วลองมือแม่
เออคือสิมีแห้งเนาะ
บ่ได้เว้าเล่นบ่ได้นั่นเนี่ยเว้าอีหลีเด้นี่ว้ายมีแห้งแล้วเนาะ โอ้ยลองมือแม่
สร้างมา
เออ ใช่ไหมเราต้องยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น พูดน่ะโอ้ยเบิ่งเพิ่นกินเพิ่นเงยหน้ากิน เออหลายคนหลายท่านบอกว่าทำไมไม่เอาเศษขวดนมให้มันบ่ได้เป็นง่ายๆแบบนั้นพี่น้อง นะครับเขาเลี้ยงช้างมาตั้งสามสิบสี่สิบปีนี่เออทุกปัญหาทุกอุปสรรคนี่โอ้เขาผ่านมาหลาย
หญิงเล็กดูดเองเป็นนะครับทุกคนนะ
เอาละเล่นหยังมาเนี่ยเล่นหยังมาเนี่ย เอาชายใหญ่เล่นอะไรพูดน่ะ
หญิงเล็กกินนมกินนม
เพิ่นเข้าใจว่าของเล่นเนี่ยนั่น
เรื่องจริงแล้ว
เออพี่น้องเห็นไหมพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหม อ้าวมุดอะไรอ้าวแม่พังจามจุลีเอ้ยทำอะไรเนาะนี่
กัน
เออหมดกัน
ขยันโยนจังด้วย
มานี่เร็วหาลุงนนท์เร็ว
เพื่อนหมดแล้วเนี่ย
มามาเร็วชายใหญ่มานี่เร็วหญิงเล็กมานี่เร็ว
เพื่อนหมดแล้ว
เร็ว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 
ไม่มีครับเต็มหัวเลยได้เต็มหัวอีกแล้ว
เออน่ารักน่ารักพี่น้องน่ารักมาก เออนี่นี่นี่เอาทำยังไง
หัวเลย
เอาทำยังไง
เต็มหัวเลย
อึ๊บอืม
หัวเลย
มาแล้วมาหาลุงนนท์แล้วอ่ะมามามาลูกมาเร็ว มามาถ่ายใกล้ๆเร็ว
ไม่ให้จับด้วยนะน่ารักจังเลยนะครับ
เนี่ยมาใกล้เร็วลูกเร็ว
ตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคน
เออ
ตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ไลค์กดแชร์ได้ไหมครับ
อ่ะมาลูกมา เร็ว ทำไมอ่ะฮะเร็ว เร็วเร็วเอาถอยเอาถอยดีกว่าเอา ใช่ไหมเอาถอย ดีกว่า เอามาแล้วมาใกล้ๆลุงแล้วอ่ะ อ่ะนะครับก็ นะครับก็อ่ะ มาใกล้ลุงแล้วมาใกล้ลุงนนท์แล้วไปแล้วไปแล้วหนูไปแล้วนะ เออหนูไปแล้วลุงอ่าคุณลุงนนท์หนูไปแล้วครับ ไม่เอาโอ๊ยไม่มาใกล้ไม่มาใกล้เออนะครับโอ๊ยทำไมยืนแอคท่าแท้ ครับหืม อ่ะไปทางนู้นเร็วนู่นนู่นนู่น ครับหืม นะครับ โอ้เลิกงามยามดีพี่น้อง เอออาบน้ำแล้ว เออน้องแฝด เออชายใหญ่หญิงเล็ก เออสดชื่นสดชื่นโอ้ วิ่งเล่นเลยปลอเลยทีนี้เอา ปลอเลยปลอเลยเอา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  เอา ทำยังไง วิ่งปลอเลยทีนี้เจอน้ำโอ้โห เออเห็นไหมพี่น้องเห็นไหม เออ พอเจอน้ำแล้วโอ้โห แข็งแรงเลยวิ่งป๋อเลย เออ นะครับเมื่อกี้เขาให้อาบน้ำ เอาคึกคักคึกคักน่าดูเลยเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเอาเฮ้ย เอาแล้วทีนี้ เอานั่งแล้วเอออ่าเฮ้ยทำอะไร เอาเกิดอะไรขึ้นทำอะไรเอาดูพี่น้องเอา เอาทำอะไร เอาน้องทำอะไรเจอน้ำแล้วคึกคักคึกคักโอ้มาคักก่อนนักมวยหมดตัวนี้ ว้ายนักมวยพอได้น้ำนี่ ทวนทวนทวนหมดแล้วพูดอ่ะ เอาแล้วพี่น้องเอ๋ยเอาเอา เอาวันนี้เอา เอาเป็นไง เออ พอได้น้ำหรอกคักปัญญังติบัดนี้เอาเอาใกล้ๆพี่น้อง
ข่าวน้องๆนะ
โอ้ยห่าวดองดอง โอ้ยห่าวดองดองปานมาหน้าเหรอพี่น้อง เออภาษาภาคอีสานเขาเรียกห่าวห้าวดองดอง เออเอื้อนวางในภาษากลาง
มาจ้าก็
สดชื่น
สดชื่นโด่งๆครับ
โอ้สดชื่นดงดง เอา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 
สวัสดีสี่สิบท่านครับสวัสดีครับพี่สมัยครับ
อ่ะนี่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  เอาดื่มดื่มถึงแล้วเอาถึงแล้วตอนนี้ถึงแล้ว เออเอาเอา เออนมจากเต้าเรามีฟาร์มพี่น้องกินเอากินเอาจวบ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 โอ้ คือคนเนาะเสียงดังจวบจวบเว้ย พูดอ่ะ ขันมาหน้านี่เวลากินนมนี่ดังจวบจวบบ่
น้องนะ
อ๋อใช่ไหมอ่ะอืม โอ้พูดอ่ะ มา มามาเร็ว มามาเออน่ารักพี่น้องภาพนี้น่ารักมากดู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  โอ้เอาเอาเอาจามจุลีนิ่งนิ่งนิ่งเขาไว้นิ่งเขาไว้เอา โอ้ ทรงห่าวคักแต่หือมือนี่ไหม
ได้น้ำนะครับน้องๆ
ฮะ ห่าวดองๆเลยพี่น้องทรงดื้อให้พูดอ่ะเอ้ย
เอ๊ะ